สวัสดีครับ ผมร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์นะครับ ผมช่างพันนะครับ วันนี้มาขอทำการรีวิวนะฮะ เครื่องที่ลูกค้านำมาซ่อมก็คือมารูยาม่า NE500 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ ซึ่งเราตรวจสอบพบนะครับกำลังอัดไม่มี นะครับ กำลังอัดไม่มีดึงแล้วรู้สึก หลวมๆนะก็เลยทำการถอดรื้อดูนะฮะดูชิ้นส่วนตรวจสอบดูแล้วนะครับ ความผิดปกตินะ ต้นเหตุเลยนะครับนี่ครับพี่น้องครับแหวนตาย นะครับแหวนมี2ตัวแหวนบนล่างนี่แหวนตาย นะครับ แหวนไม่ขยับเลยนะครับ อาการแหวนตายคือไงฮะ ก็คือแหวนมันติดอยู่ที่ร่องสลักแหวนเลยนะครับ ไม่สามารถขยับออกมาได้ นะครับไม่สามารถขยับออกมาได้หรือ ให้ตัวได้นะครับนี่คืออาการแหวนติด อาการแหวนติดเกิดจากอะไรนะครับพี่น้อง รู้ดีนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นมารูยาม่า NE500 นะครับ เป็นเครื่อง2จังหวะไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับไม่ต้องไปถามหาน้ำมันเครื่องนะครับไม่มีนะครับเป็นเครื่อง2จังหวะซึ่งจะต้องผสม 2 ทีหรือออโต้ลูป นะครับตัวนี้แสดงว่า อาการนะครับ น่าจะเกิดจากแต่ลูกไม่ แต่ไม่มีรอยถลอกนะครับแต่ลูกสูบมีรอยไหม้ รอยไหม้นะฮะเกิดจากความร้อนสูง รอยไหม้เกิดจากความร้อนสูง แสดงว่าลูกค้าใช้น้ำมันออโต้ลูป นะครับ ยี่ห้อที่ค่อนข้างจะมีความหนืดสูงหรือเหนียวเกินไปนะครับ ไม่เหมาะสมกับเครื่องตัดหญ้า อาจจะเป็น 2T หรือออโต้ลูปที่เหมาะสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ มันเลยทำให้ เครื่องยนต์มันร้อนจัด ลูกสูบไหม้และแหวนติดตายนะครับ ไม่สามารถหล่อลื่นได้นะครับออโต้ลูปยี่ห้อนี้ เดี๋ยวจะดูนะครับจะถามลูกค้าอีกทีว่าลูกค้าใช้ออโต้ลูปยี่ห้ออะไรนะฮะ ปลอกสูบก็ไม่มีรอยถลอกนะครับ ปลอกสูบไม่ถลอกนะครับงานญี่ปุ่นค่อนข้างจะดีแข็งแรงทนทานนะครับ หนา หนาเหนียว เนี่ยปลอกสูบไม่ถลอกเลยนะครับ เนี่ยถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะฮะหรือของจีนนะครับถลอกไปหมดแล้ว ปลอกสูบเขาค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ก็ จะแก้ก็คือเปลี่ยน ลูกเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ ทำความสะอาดแล้วเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่น่าจะหายนะครับแล้วก็จะแนะนำในการใช้งานหรือผสมออโต้ลูปอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ปีหนึ่งไม่เคยรื้อไม่เคยถอดสักทีนะครับมารูยาม่าเจอแล้วหนึ่งตัว มารูยาม่า NE500 อาการสตาร์ทติดยาก ลูกสูบแหวนติดตายนะครับพี่น้องครับ งั้นก็ ท่านใดที่ใช้อยู่นะครับ พึงประสงค์เลยนะครับ น้ำมัน 2T หรือออโต้ลูปเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการใช้งานร่วมกับเครื่องยนต์2จังหวะนะครับเครื่องตัดหญ้า2จังหวะ เพราะฉะนั้นให้ดูที่ยี่ห้อให้ดูที่ความหนาความหนืดของยี่ห้อด้วยนะครับ คุณสมบัติเหมาะสำหรับเครื่องตัดหญ้าหรือเปล่านะครับอ่านดูฉลากนะครับมีฉลากเขียนอยู่ทุกขวดนะครับ ดูนะฮะ ดีกว่าเราจะมา เสียตังค่าซ่อมเปล่าๆนะครับถ้าเกิดใช้งานเป็นใช้งานดีเข้าใจถูกต้องดูแลรักษาดีเครื่องยนต์ ก็สามารถจะใช้งานได้ยาวนานและคงทนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องโทษเครื่องเลยนะครับพี่น้องครับโทษคนใช้เลยครับ โทษคนใช้อย่างเดียว จัดไปนะครับ มารูยาม่า NE500 อาการสตาร์ทติดยาก ร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์นะครับได้รื้อถอดซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากพี่น้องท่านใดที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ดูไว้นะฮะนี่คืออาการ แหวนติดตาย เกิดจากการใช้งานผสม2ที นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ท่านใดที่ ผสมน้อยอยู่นะครับ เข้าใจว่าต้องผสมน้อยๆผสมมากกลัวเครื่องเสียเครื่องพังนะฮะเข้าใจผิดนะฮะ เครื่องเสียเกิดจากการผสม2ทีนะเลยครับนี่ลูกสูบเป็นรอยไหม้นะครับ ดำ ลูกสูบไหม้ดำอย่างนี้ความร้อนสูงแน่นอนนะครับ โอเคนะฮะ ก็ฝากดูฝากชมนะครับ แล้วไว้เป็นการวิธีป้องกันนะครับวิธีการป้องกันวิธีการดูแลรักษากันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ จะปล่อยออกมาให้เรื่อยๆนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ